เนี่ย ผมถ่ายจน หมด เดิน ชมวิวครับ ที่ ท้องไร่ท้องนาแถวแถวอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ บรรยากาศหมู่บ้านก็เป็นอย่างนี้ฮะ บ้านสวยน้ำใส ไฟสว่างทางดีมีหมาด้วย ลักษณะ ชาวบ้านก็มีสีสัน มีสีสันมีไก่ไงไก่สวย ไก่โต้ง ไก่สวยมากเลย มีบ้าน หมู่บ้าน บ้านไม่ถึงสิบหลังคาเรือนหมู่บ้านเนี้ย บ้านน้อยมาก อยู่กันที่ใครที่มัน ที่ใครที่เขาเขาพูดอย่างนี้ภาษา ภาษาดีๆ อืม